เอาเรามาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับทำประกันแล้วตายถึงไม่ได้ตังค์มันมีสาเหตุอยู่ทั้งหมด 5 สาเหตุด้วยกันนะครับ1เลยนะครับผู้เอาประกันปกปิดประวัติสุขภาพก่อนทำประกันอันนี้สำคัญเลยเราห้ามปกปิดเด็ดขาดข้อ 2 ผู้รับผลประโยชน์ฆ่าผู้เอาประกันเพื่อหวัง ผลประโยชน์ในกรมธรรม์อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ข้อที่3ข้อที่ 3 นี้ก็คือแถลงอายุคาดเคลื่อนจนแบบมันเกินระยะพิกัดรับประกันนี่ก็ไม่สามารถเบิกได้ถึงเสียชีวิตไปแล้วก็ถือว่ากรมธรรม์นั้นเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็ยังมีผู้เอาประกันนะฆ่าตัวตายนะครับภายใน1ปี นี่คือไม่ได้นะครับไม่ได้เลยทุนประกันก็ไม่ได้แต่ถ้าคิดจะฆ่าตัวตายจริงๆขอให้เลย1ปีนะครับวันที่366ฆ่าตัวตายได้อันนี้ผู้เล่นนะอย่าฆ่าตัวตายเลยดีกว่านะครับหรือว่าอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยคือกรมธรรม์ประกันชีวิตของเรามันขาดผลอันนี้ที่สำคัญคือไม่สามารถที่จะเบิกได้อย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นเหตุที่ทำให้บอกว่าทำไมตายแล้วไม่ได้เงินประกันโอเคนี่เป็นข้อมูลความรู้นิดๆหน่อยๆที่จะมาฝากให้เพื่อนๆนะครับ